สวัสดีครับพี่น้อง เมื่อนี้ก็อยู่ที่จังหวัดยโสธรครับ บ้านดงบังครับ อยู่กับชุดมีเดียมครับ โอ้ลมแห้งครับพี่น้องเบิ่งท่งรถครับหนาวครับหนาวได้สองมื้อแล้วนะครับ พี่น้อง สองสามมื้อแล้วครับมื้อนี้หนาวแห้ง สองมื้อก่อนบ่ปานใดครับ เริ่มหนาวเมื่อคืนครับ วันนี้อยู่กับคอนเสิร์ตหมอลำซิ่งนะครับรักพลต้นแก้วแล้วก็ไก่พันนิพาไหทองคำนะครับ ชุดมีเดียมนะครับ อยู่กับ ชุดมีเดียมตู้วอเทคครับ กลางอเมเจอร์ แดนเซอร์สาวสวยครับจากพันนิพาแดน วันนี้อาจารย์นงวันนี้อยู่กับอาจารย์นักดนตรี อวกาศแบน นี่ครับ อาจารย์นงแสงศิลป์แบนครับ นี่อาจารย์นงมือเบสครับ อวกาศแบนครับ หรือว่าตะติ้งนง การดนตรี นี่ครับ อาจารย์มือกลอง หัวหมอลำ โอ้นี่ครับ ตัวนี้พากันมาเห็นอย่างนี้อาจารย์
พากันมาเล่นอิเล็กโทรน
อาจารย์ อาจารย์ปี้คือบ่ตั้งของ
อู้ตั้งดูครับ มันหนาวตั้งไว้บ่ได้
โอ้อาจารย์ปี้คือเว้าคนมันคือคนมันย่างกินนก โอ้คีย์บอร์ดคือสีสวยเลยอาจารย์
สีเหี่ยวอ่ะสีเหี่ยว
ฮะสีเหี่ยวครับโอ้คีย์บอร์ด พันไว้พันใส่กากบาทไว้ลมแห้งครับพี่น้องหนาวหนาวหนาวแห้งครับเมื่อนี้ พันใส่กากบาทไว้ พันใส่มือลิงเมื่อไหร่มันถอด อย่าไปพันใส่มือลิงได้พันผ้า โอ้นี่ครับคมพลังเราก็เหมือนเดิมครับทับก้าวล้ำนำสมัย สู่อนาคตโอ้หนาวหนาวหนาวพี่น้องสั่นเบิดเลยหนาว โอ้ ทีมงานธรรมนูญซาวด์สตาฟโอ้ขอบคุณเสื้อสวยๆจากบริษัท เอส พี อี ครับนี่ครับ สตาฟธรรมนูญซาวด์
ไอ้เช่ไอ้เอา ได้เดี๋ยวหัวแดงตรงบอกครับผมครับบอก
กับชุดมีเดียมครับบริหารงานโดยอาจารย์วิทย์นี่ครับ ฝากไว้น้ำครับเมื่อมีน้องใหม่
โอ้ยมันขี่มาด
เป็นยังก่อน
ขี่มาด
ฮะ
มันขี่มาด
ขี่มา
แม่นครับ
เฮ็ดจังไดบ้าง เปลี่ยนมือมีกบ่
แม่นครับ
เป็นด็อกเตอร์บ่
คันได้จับคันได้จับแถวเหรียญขึ้นมาดอยู่ทั้งฝ่า
เป็นด็อกเตอร์บ่
แม่นครับ
โอ้อาจารย์ด็อกเตอร์เอ้ากำลังฝึกงานครับอาจารย์ด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์ว่าเดี๋ยวคอย mix เองมื้อนี้ว่า โอ้ผู้ผู้สนับสนุนคือหลายแท้ทีมนี่ จักว่อเทคจักพี่เจ จักตะติ้งนองอีหยังอีกนี่ เลียเลสซิ่งเอามาเบิ่งผู้สนับสนุนครับนี่โอ้หลายครับ ตะติ้งนองแบน กำลังตั้งกองครับ อืมปีละสิบบาทจักน้อยเศร้าเช็คครับโอ้จานนงนี่ครับพาพี่น้องมาชมเบียดเพียงครับ เนี่ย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 
บ่แพงครับขายอยู่
อาจารย์นงโอ้เฟนเดอร์ ตัวไม่บ่อาจารย์เนี่ย โอ้ อาจารย์นง สุดยอดอาจารย์นงมีจักตัวครับตอนนี้
ตัวเดียวครับ
ตัวเดียวเลย ตัวนี้จักหมื่นครับ
มันขายกิน
จักแสนนี่
แสน
แสนหนึ่ง
เนี่ย
ซื้อมือแรกเลยบ่ครับ อู้ นี่ครับเบียดตัวละแสนพี่น้อง โอ้ยสุดยอดเลยมันเป็น made in ยังอาจารย์นง
อียิปต์ครับ
Made in ยัง ยู เอส เอ โอ้เบียดตัวละแสน พี่น้อง กำลัง แต่งของครับ เอาอีกสักครู่ครับเศร้าเช็คกันพี่น้อง